สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้พาไปรับชมงานแปลงนาขนาด 4 ไร่นะครับ ราคางานอยู่ที่ 25,000 ทำถนนรอบนาแล้วก็ไถดาก แล้วก็ปรับระดับนะครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมครับ
ครับ เช้านี้มาถึงหน้างานก็ประมาณ 4 โมงเช้านะครับ ก็กินข้าวงายแล้วนะครับ กำลังจะลงลุยงานนะครับ เฮ็ดนาแปลงนั้นก่อนนะครับ แปลงที่ไถ แล้วก็ดันคันคู แล้วก็ปรับระดับนะครับ นาแปลงแรกนะครับ ที่รถไถไถอยู่นะครับ ปัญหาหนึ่งของการเฮ็ดงานนี่นะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องของดินนะครับ ที่เฮาไถ มันเป็นฟางนะครับ อุยุอะยะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทางรัฐบาลเองก็เพิ่นบ่ให้เผาตอฟางนะครับ ซึ่งมันจะเฮ็ดงานยากจักหน่อย แล้วก็พื้นอาจจะบ่สวยบ่ได้งามนะครับ ซึ่งผมแจ้งเจ้าของนาเพิ่นไปแล้วนะครับ ก็คือแจ้งเจ้าของนาไปแล้ว ซึ่งเจ้าของนาเพิ่นเองก็บ่ได้ซีเรียสหยังนะครับ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของดินที่มันแข็งนะครับ เนี่ยครับ ผานเจ็ดผมลงได้ส่ำเนี่ยครับ เพราะว่าเทิงฟางนำนะครับ ตอฟางนำ แล้วก็บ่ได้เผานะครับ ก็เลยไถได้ทีละหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะใช้เวลาในการไถนะครับ นี่เป็นปัญหาหนึ่งที่อาจจะเฮ็ดให้งานล่าช้านะครับ แถวใกล้ๆ วาปีนะครับ ฝั่งนี้มันเป็นดินเหนียวปนทราย ก็เลยไถยากนะครับ การไถก็คือจะ เนี่ยครับ ฮอยไถรอบแรกนะครับ ไถตัดมานะครับ หลังจากนั้นก็อีกรอบหนึ่งก็คือไถลายยาวนะครับ มีไถลายขวางมา แล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือไถลายยาวนะครับ ก็ค่อยจะอุ้มดินได้นะครับ นี่ผ่านไป 3 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้งานประมาณนี้ ไล่ดินขึ้นคันคูแล้วนะครับ เหลือรอบสุดท้ายก็จะเก็บนะครับ เก็บก็คือปรับเรียบนะครับ แต่งเรียบให้เจ้าของนาเพิ่นนะครับ มื้อต่อไปก็จะลงแปลงพุ้นล่ะครับ แต่ว่ามื้ออื่นจะมีงานอยู่ที่บ้านนะครับ จะบ่ได้มา นี่ขึ้นคูนะครับ จะแต่งคันคูแล้วครับ
สำหรับมื้อนี้งานแปลงที่ 2 ไถปรับระดับทำถนนกะเสร็จแล้วนะครับ จะลงแปลงที่ 3 ต่อ มื้อนี้จะม้างคันคูแล้วก็ไถดา ส่วนมื้ออื่นมีงานอยู่ที่บ้าน ตัวของผมเองจะไปตีราคางานอีกแปลงอยู่ที่ศรีสมเด็จนะครับ ถ้างานแปลงนี้แล้วจั่งใด ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ